สวัสดีครับ วันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัวมือถือรุ่นใหม่กันนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Xiaomi นะครับ เป็นรุ่น Mi สี่ ซี นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ROM สิบหกจิกนะครับ อ่า นี่ก็เป็นรูปร่างกล่องนะครับผม ครับ ต่อมาเรามาลองดูตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับผม อันนี้เป็นสีขาวนะครับผม นี่ฮะ สวยงามพอดีมือเลยนะครับ ตัวนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ พร้อมกับตัว เข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับ มี สาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Type C นะครับผม เป็นแบบใหม่นะครับนี่ฮะ Type C แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Quick Charge ด้วยนะครับผม นี่ครับ ครับสำหรับตัว Mi สี่ ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับผมนี่ฮะตัวเครื่องก็พอดีมือนะครับ ใช้งานมือเดียวได้สะดวกนี่ฮะเวลากด ถือว่าไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับ หน้าจอ ห้า นิ้วกำลังพอดี ด้านหลังนะครับ วัสดุก็ทำออกมาเป็นคล้ายๆกับพลาสติกด้านนะครับ วัสดุแบบเดียวกับตัว Redmi Note สอง นะครับ นี่ครับ ก็ทำออกมาค่อนข้างเรียบแล้วฮะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่หรูนะครับผมตัวนี้ ครับต่อมาเรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับ ด้านหน้านี่นะครับก็จะเป็นตัวโลโก้นะครับผมถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเราแนบหูโทรศัพท์ต่างๆ ตรงกลางก็จะเป็นตัวลำโพงสนทนานะครับ ด้านขวาสุดนี้นะครับ จะเป็นตัวกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับผม ส่วนด้านล่างนี่ก็จะมี สาม ปุ่มนะครับ เป็นแบบทัชสกรีน ตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับ แฟลชนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสองสีนะครับผม ช่วยให้การถ่ายภาพนะครับ เวลาใช้แฟลชสีสวยขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้องหลังนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด นะครับผม แล้วก็ใช้ตัว Image Sensor ของ Samsung นะครับผม ถัดมานะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นโลโก้นะครับผม แล้วก็เป็นตัวลำโพงนะครับ เสียงเรียกเข้าต่างๆ วัสดุอย่างที่บอกนะครับ เป็นลักษณะพลาสติกด้านนะครับผม ทำออกมาเรียบหรูไม่ลื่นนะครับ เวลาจับ ด้านข้างประกอบไปด้วยนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ถัดมาคือปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงครับ ตัวเครื่องด้านซ้ายประกอบด้วยช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้ก็กดนะครับ แล้วก็เด้งออกมา ตัวนี้ก็รองรับ สองซิมนะครับสำหรับตัว Mi สี่ ซี นะครับ รองรับ สามจี สี่จี บ้านเราครบนะครับ ซิมที่ใช้ก็เป็นซิมไซส์ไมโครซิมนะครับผม ตัวเครื่องด้านล่างก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ไมค์สนทนานะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัวช่องเสียบสายชาร์จหรือว่าสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ Type C นะครับ รองรับการชาร์จแบบ Quick Charge ด้วยนะครับผม ตัวเครื่องด้านบนประกอบไปด้วยนะครับ ช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลครับ ถัดมาคือตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวรับส่งสัญญาณ เวลาเราใช้งานฟังก์ชันรีโมทต่างๆนะครับ ต่อมาเรามาทำการเปิดเครื่องเพื่อ test สเปคเครื่องกันเลยนะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ นะครับ ก็โลโก้ Xiaomi ก็ขึ้นมาปกตินะครับ ครับ หลังจากเปิดเครื่องมาก็จะได้หน้าตา lock screen แบบนี้นะครับ สามารถเนี่ยเลื่อนเมนูต่างๆได้ลื่นไหลดีนะครับสำหรับตัว Xiaomi ก็ได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ว่าทำเรื่องโปรแกรมออกมาได้ดีมากนะครับ รวมถึงสเปคที่นำมาใส่กับตัว Mi สี่ ซี ตัวนี้ก็ถือได้ว่าจัดมาให้เต็ม สมกับราคาเลยนะครับผม ครับสำหรับตัว Xiaomi นะครับ ทุกรุ่นเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องของตัว ROM นะครับ หรือว่าความเร็วนะฮะในการใช้งานต่างๆ ความลื่นไหลนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องความไหลลื่นนะครับ หรือว่าเนี่ยการสัมผัสหน้าจอต่างๆ ตัว Mi สี่ ซี ตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ รวมทั้งนะครับยังสามารถอัปเดตนะครับเป็นตัว เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด ก็ได้นะครับผมตัวนี้ อันนี้ที่เรารีวิวอยู่แกะจากกล่องนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันหก ครับผม ต่อมานะครับเรามาทำการ test สเปคเครื่องนะครับ ผ่านโปรแกรม AnTuTu กันเลยนะครับ คะแนนที่ได้นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับผม ต่อมาเรามาลองดูสเปคเครื่องนะครับ แบรนด์เป็นตัว Xiaomi นะครับผม โมเดลนะครับเป็นตัว Mi สี่ ซี นะครับ Android นะครับก็เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หกสิบสี่ บิต ตัวนี้เป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันหก นะครับที่เราลง test นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ก็เป็น Snapdragon แปดศูนย์แปด นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม เป็น ซี พี ยู แบบ หก core นะครับ หน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับผม ความละเอียดก็ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวนี้นะครับเป็นตัวเวอร์ชัน แรม สอง จิก นะครับ แล้วก็ ROM สิบหก จิก นะครับผม ซี พี ยู ตัวนี้นะครับก็เนี่ยฮะ หกสิบสี่ บิตนะครับ Snapdragon แปดศูนย์แปด หก core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ นะครับ หก core นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับผม แล้วก็ตัวนี้การ์ดจอนะครับใช้ตัว Adreno นะครับ ที เอ็ม สี่หนึ่งแปด นะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องความแรงในการเล่นเกมต่างๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เล่นได้ไหลลื่นแน่นอนนะครับ Multitouch ตัวนี้ก็อยู่ที่ สิบ จุดนะครับผม ครับสำหรับตัวกล้องหลังนะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ตัวเซนเซอร์นะครับ ใช้ตัว Samsung นะครับผม ส่วนเลนส์นะครับ ใช้ตัว Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด นะครับผม รูรับแสงกว้าง สองจุดศูนย์ นะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับผม ก็มีรูรับแสง สองจุดศูนย์ เช่นกันนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีตัวแฟลชนะครับ เป็นแบบ Duo แอล อี ดี นะครับ หรือว่าแฟลชสองสีนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะครับ ตัว Mi สี่ C ตัวนี้ก็จัดมาให้อย่างเต็ม max เลยนะครับผม ครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็ให้มาความจุสูงถึง สามพันแปดสิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับ ส่วนการชาร์จนะครับ ตัวนี้ใช้ สายชาร์จนะครับ หัวชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นแบบใหม่รวมถึงนะครับ รองรับการใช้งานแบบ Quick Charge นะครับผม ก็คือตัวนี้รองรับ Quick Charge สองจุดศูนย์ นะครับผม ครับสำหรับตัว Nina Mark ทู นะครับ ตัวนี้ก็ได้ความละเอียดนะครับ อยู่ที่ หกสิบ นะครับ เอฟ พี เอส นะครับนี่ฮะ Display ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็คือ Full เอช ดี นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเล่นเกมนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยครับ อันนี้เป็นคะแนนที่ได้จากโปรแกรม Quadland นะครับ ได้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยแปด คะแนนเลยนะครับ โดยแบ่งออกเป็นคะแนน ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งแสน หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน Memory Card หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ อุปกรณ์ในวงต่างก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม คะแนน การประมวลผลด้าน สอง ดี สามร้อยสามสิบสาม คะแนน ด้าน สาม ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับ ครับสำหรับตัวลูกเล่นการใช้งานเบื้องต้นของตัวเครื่องนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูโทรเข้าโทรออกนะครับ กดเบอร์แล้วก็โทรได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีฟังก์ชันพิเศษก็คือสามารถกด ตัวนี้ครับ Record นะครับ สมมติว่าเวลาเราคุยปุ๊บ เราต้องการ Record ว่าเราคุยอะไรไว้บ้างนะครับ ก็กดปุ่ม Record ได้เลย นะครับ ตัวเครื่องก็ทำการบันทึกเสียงสนทนานะครับ ที่เราคุยเอาไว้เก็บเป็นไฟล์ และสามารถฟังย้อนหลังได้เลยนะครับนี่ครับ ก็สามารถใช้งานนะครับ การเล่นเว็บไซต์ ได้นะครับนะฮะซูมเข้าซูมออก นะซูมเข้าซูมออกนะครับ หรือจะกดลิงก์เข้าไปดู ก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยฮะ กดลิงก์เข้าไป นะครับ รองรับการพิมพ์การอ่านภาษาไทยครบนะครับผมสามารถดู YouTube นะครับ ผ่านตัวหน้าเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้ได้เลย นะครับ ก็ ดูได้ ลื่นไหลนะครับ ปรับเสียง ปรับความสว่างนะฮะเมนูฝั่งนี้ได้หมดเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวตัวมือถือยี่ห้อ Xiaomi นะครับ
ตัวเครื่องก็รองรับนะครับ การพิมพ์การอ่านนะครับ ภาษาไทยครบนะครับผม ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้สามารถพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนะครับผม วิธีการเคลียร์แอปที่เราเปิดค้างไว้นะครับ เพื่อล้างแรมนะครับ ก็คือกดปุ่มนะครับ ด้านล่าง จะมีขึ้นมานะครับ กดซ้ายสุดจะเป็นการเคลียร์แรมนะฮะก็จะบอกว่ามีแรมทั้งหมดสองจิกนะ เหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ เราสามารถ ล้างทีละอันแบบนี้นะครับ ได้หรือจะกด กาบาทแบบนี้นะครับ เพื่อเคลียร์ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อ่านี่ครับ ก็จะบอกว่าเหลือแรมอยู่เท่าไหร่แบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยก็ใช้งานง่าย อันนี้ก็เป็นปุ่ม Home นะครับเปรียบเสมือนปุ่ม Home อันนี้ก็ปุ่มย้อนกลับปกตินะฮะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับมือถือหน้าจอสวยๆนะครับตัว Mi สี่ C ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ นะฮะสังเกตเรื่องของภาพนะครับสีสัน สดใสนะครับคมชัด รวมถึงนะครับเรื่องของเสียงเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้เราดูจาก YouTube นะครับภาพยังได้ชัดเจนขนาดนี้นะครับ ครับสำหรับตัวเมนูกล้องถ่ายรูปนะครับตัว Mi สี่ C ตัวนี้ก็ให้มาอย่างจัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัวกล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดภาพสูงถึง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับใช้เลนส์ของตัว Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าแปด นะครับรวมถึงเซ็นเซอร์ภาพของตัว Samsung นะครับผมก็มีรูรับแสงกว้างถึง เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ Duo ไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัว กล้องนะครับมีโหมดให้เราเลือกใช้งานได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Panorama Timer หรือว่าเป็นการถ่ายแบบ manual นะครับโหมด Beauty พวกนี้นะครับ เรามาลองดูภาพตัวกล้องหลังกันก่อนนะครับอันนี้เป็นภาพจากกล้องหลังนะครับ สังเกตดูนะครับ ซูมไม่แตกนะครับ นี่ฮะ นี่ครับก็จะบอกว่าเราถ่ายตอนไหนนะครับผม อ่านี่ฮะ ถ่ายจาก Xiaomi นะครับ Mi สี่ C นี่ฮะไม่ได้ไปผ่านโปรแกรมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามาลองดูภาพต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นกล้องหน้านะครับอ่าอันนี้ภาพนี้อันนี้เป็นแบบถ่ายมาโครใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นกล้องหลัง สังเกตว่าเนี่ยภาพไม่แตกนะครับ รวมถึงภาพค่อนข้างคมชัดมากนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะครับ นี่ฮะ สีสันสวยงามมากนะครับ เนี่ย นะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดอื่นๆนะครับเช่นโหมดพาโนรามาเนี่ยฮะก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน เนี่ยครับ แล้วก็เรามาดูความละเอียดของกล้องหน้าบ้างนะครับ อ่าตัวนี้นะครับกล้องหน้าก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ นี้ก็ใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ สังเกตภาพเนี่ยซูมไม่แตกเลยนะครับภาพค่อนข้างคมชัดมากครับ นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับการถ่ายรูป Mi สี่ C ตอบโจทย์ได้อย่างดีแน่นอนครับตัวเครื่องก็รองรับการใช้งานนะครับ สามจี สองจี สี่จี นะครับสามารถใช้งานได้ทุกซิมของบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ทู เอ เอส ดี แท็ก นะครับ ตัวนี้ก็เป็นซิมไซส์ไมโครซิมนะครับผมใส่ได้สองซิมการ์ดด้วยกันนะครับ ตัวเครื่องก็รองรับการใช้งาน Google Play Store นะครับ สามารถโหลดแอปนะฮะหรือว่าเกมต่างๆนะครับ จากตัว Google Play Store ลงมาใช้งานบนเครื่องได้เป็นอย่างดีนะครับผม สำหรับลูกค้า Thai Superphone นะครับ ทางร้านเราก็ทำการลงนะครับตัว Play Store ให้ก่อนจัดส่งทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตัวเครื่องก็สามารถใช้งานแอปกับโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เฟสบุ๊ค นะครับ ก็สามารถล็อกอินนะครับ ใส่ password ได้เลย ไลน์ นะก็ล็อกอินนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานพูดคุยกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ Instagram WhatsApp Twitter YouTube นะครับ สามารถใช้งานบนตัว Mi สี่ ซี นี้ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาทำการ test เกี่ยวกับฟังก์ชันการเล่นเกมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกมนะฮะตะลุยด่านยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตความไหลลื่นนะครับ มานะครับก็เป็นเกมแข่งรถ Asphalt นะครับผม อันนี้เราขออนุญาตปิดไฟนะครับ เวลาเลี้ยวแสงจะได้ไม่สะท้อนเข้าที่หน้าจอนะครับ นะครับ การบังคับทิศทางก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ทำได้ลื่นไหลดีมากอยู่แล้วนะครับสำหรับเกม ต่างๆนะครับผม โอ้ยโดนเบียดครับ เรียบร้อยหนึ่งครับ อืมนี่ครับ ดิฟ บังคับพวกเลี้ยวเลี้ยวนะครับ ทำได้ดีมากนะครับสำหรับตัว Mi สี่ ซี ตัวนี้นะครับ อืมเรียบร้อยครับ นี่ครับ ใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมตัวนี้ ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นเกม FIFA นะครับ สองพันสิบห้า นะครับ การบังคับทิศทางนะครับ อืมทำได้ดีลื่นไหลมากนะครับ ไม่เหลือครับผม นะครับ ด้วยที่มันเป็นตัวเครื่องที่สเปคแรงอยู่แล้วนะครับ รวมถึง multi-touch นะครับ ที่มีมาให้ถึง สิบ จุดเนี่ย การเล่นเกมบังคับทิศทางต่างๆพวกนี้ก็จะทำได้ดี มากขึ้นนะครับผมต่อมานะครับ ก็เป็นเกมแนวตะลุยด่านนะครับ เราลองดูนะครับ นี่ครับ สังเกตภาพนะครับ เล่นได้ลื่นไหลนะครับ ไม่กระตุกนะครับ นะครับ ใครที่ ครับเรามาสรุปจุดเด่นของตัว Xiaomi รุ่น Mi สี่ ซี กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของนะครับขนาด body นะครับ หน้าจอนะครับ แล้วก็เรื่องของวัสดุต่างๆนะครับทำออกมาได้ดีนะครับ เรียบหรูนะครับ รวมถึงเนี่ยฮะขนาดหน้าจอ ห้า นิ้วเนี่ยทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับนะฮะ เวลาจะกดเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับ ก็กดได้ง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้ ถัดมานะครับเรื่องของสเปคที่ให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับที่เป็นตัว Snapdragon นะครับ แปดศูนย์แปด ตัว หก core หนึ่งจุดแปด จิกนะครับมาพร้อมกับแรม สอง จิกนะครับแล้วก็พื้นที่ลงโปรแกรมหรือว่า ROM เนี่ย สิบหก จิกนะครับก็ถือได้ว่าให้มาค่อนข้างครบสมบูรณ์นะครับสามารถลงแอปลงเกมเล่นเกมต่างๆเนี่ยได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับผม ตัวเครื่องก็รองรับการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่จี สามจี สองจี นะครับรวมถึงใช้งานได้สองซิมนะครับซิมที่ใช้ก็คือซิมขนาดไมโครซิมนะครับสามารถใช้งาน True ดี แท็ก เอ ไอ เอส ทุกเครือข่ายที่บ้านเราใช้งานได้เลยนะครับ Mi สี่ ซี ตัวนี้นะครับก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับรวมถึงสามารถรองรับการใช้งานกับหัว Quick Charge นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ครับสำหรับตัวกล้องถ่ายรูปนะครับใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูปเนี่ยตัว Mi สี่ ซี ตัวนี้เนี่ยตัวกล้องหลังนะครับใช้ตัว เลนส์ของตัว Sony นะครับสังเกตได้ว่าภาพนะครับแล้วก็สีที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับคมเนี่ยซูมไม่แตกเลยนะครับความละเอียดด้านหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับรูรับแสงขนาด สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มีตัวแฟลชเป็นแบบ Dual Tone นะครับผม ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีความละเอียดกล้องอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับอ่านี่ฮะอันนี้เป็นรูปกล้องหน้า รูรับแสงก็กว้าง สองจุดศูนย์ เช่นกันนะครับ โหมดต่างๆก็มีให้เราเลือกเล่นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพาโนรามาเรื่องของตัว Beauty นะครับหรือจะเป็นตัว Manual เนี่ยสามารถเลือกที่จะใช้งานได้เลยนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็ให้มาสูงถึง สามพันแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าค่อนข้าง แบตค่อนข้างอึดนะครับแล้วก็ นะฮะชาร์จไฟได้เร็วนะครับเพราะว่าตัวนี้รองรับ Quick Charge สองจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ตัวเครื่องก็รองรับการใช้งานภาษาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไทยอ่านไทยพวกนี้นะครับสามารถใช้งานได้ครบนะครับผมนี่ฮะ เวลาเราเข้า เว็บต่างๆนะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับมันก็ แสดงผลได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผม นะครับ การใช้งานแอปนะครับไม่ว่าจะเป็น เกมต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นแอปเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยพวก เฟซบุ๊ค ไลน์ WhatsApp Twitter Instagram หรือว่า YouTube เนี่ยก็สามารถใช้งานบนตัว Mi สี่ ซี ได้นะครับรวมถึงสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Google Play Store นะครับผม นะครับก็สามารถเลือกแอปที่เราต้องการแล้วก็โหลดมาใช้บน Mi สี่ ซี นี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ มือถือ สอง ซิมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มีสเปคสูงๆนะครับผมถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังชัดๆนะครับ หน้าจอขนาด ห้า นิ้วเป็นแบบ ไอ พี เอส Full เอช ดี นะครับ ตัว Mi สี่ ซี ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับผม เพราะว่ารองรับทั้ง สามจี สี่จี นะครับ แล้วก็ใส่ได้ สอง ซิมอีกต่างหากนะครับ ยังไงก็ขอฝากตัว Mi สี่ ซี ที่ทาง Thai Superphone นำมาจัดจำหน่ายไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ